นี่คือการล้างตาล่างนะคะ สำหรับใส่ยาชาไปแล้วนะคะ ล้างด้วยน้ำเปล่าสะอาดแล้วก็ใช้เครื่องก็ได้ใช้ ใบมีดปุ่มนะคะ ก็ดูตามขนาดนะขนาดว่ามันใหญ่แค่ไหน
ค่ะ
ขนาดไม่ใหญ่มากก็5 กลม3 กลมก็ได้เนาะถ้าขนาดที่มันใหญ่ๆกว้างๆนี้ก็ใช้มีดกลุ่ม
ใช่ค่ะ
ใบมีดกลุ่มขยี้แบบว่าค่อยๆค่อยๆเปิดแผลเปิดผิวไม่ต้องลึกนะคะ กำทิชชู่ไว้กับมือเลยนะคะสำลีไว้กับมือเลย เปิดเบาๆค่ะเปิดเสร็จแล้วปุ๊บแค่ให้มันเปิดผิวให้ได้เดี๋ยวน้ำยาหมักค่ะอย่าให้เข้าตา เอาน้ำยาหมักค่ะไม่ยากเลยไปเวลานอนให้ลูกค้านอนเฉียงนะคะ นอนเฉียง45 องศา เพื่อให้น้ำยาไม่เข้าตาถ้าสักคิ้วเราจะนอนแทบจะแค่10 องศา แต่นี่แบบว่า45 องศาเลย เนื้องๆแบบนิดๆเนี่ยนะคะเอ็นไปข้างหลังนิดๆเนี่ย นะคะ อย่าให้เข้าตานะคะใช้มือดึงไว้ช่วยกัน
เห็นไหมคะเป็นยืดๆออกมานี่เขียวๆออกมานี่
เป็นเขียวๆออกมาเลยเห็นไหมคะเนี่ย เห็นไหมสีออกมาเลยเห็นไหมคะ
นี่เป็นเคมีสักตัว
เปิดแผลนิดเดียวเองค่ะนะคะเปิดแผลนิดเดียวเสร็จแล้วเอาน้ำยาหมักค่ะครูเปาทำไปแล้วหมักไปเห็นไหมคะน้ำยาของเรานะคะสูตรล่าสุดที่ผลิตออกมาเนี่ยหูว้าวมาก บางทีคือทั้งออกมาให้เห็น ทั้งหมักสีอยู่ข้างใน นะคะแล้วมีขบวนการนะคะของการดึงเม็ดสีขึ้นมาอีกนะคะ หลังจากนี้พอเปิดแผลเสร็จแล้วปุ๊บยาจะไปดึงสีขึ้นมา นั่นลอยขึ้นมาดำๆแล้วก็ประมาณ7 วัน 10 วันก็ตกสะเก็ดลอกออกค่ะ คือแบบโอ้โหว้าวมากแล้วก็จะมีตัวยาที่แบบว่า รักษาแผลในตัวอีกต่างหากนะ ตัวยารักษาแผลในตัวเราเตรียมนะคะเห็นไหม cotton bud ไว้เลยนะคะ
ขอเช็ดรอบหนึ่งก่อน
เดี๋ยว cotton bud นะคะเช็ดอีกรอบหนึ่งเห็นไหมคะ เตรียม cotton bud เช็ดอย่างนี้ไว้เลยค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวหมักคืนเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะคะ
พอเช็ดออกนะคะเสร็จแล้วปุ๊บ นะเอาน้ำยาแตะมาหมักอีกรอบหนึ่งค่ะ เอาน้ำยาแตะมาหมักอีกรอบหนึ่งทิ้งไว้ประมาณสัก2 นาทีค่ะถ้าตาเราไม่ต้องทิ้งถึง5 นาที 10 นาทีเหมือนคิ้วเนาะ
ค่ะ
ทิ้งไว้สัก2 นาทีเห็นไหมดูจากวิดีโอไม่ได้ปิดเลยนะคะ เนี่ยครูปาทำอยู่เนี่ยแค่2 นาทีเห็นไหมเห็นชัดไหมจะเสร็จแล้วนี่ คือน้ำยาบางตัวเป็นชั่วโมง 3-4 ชั่วโมงโอ้น้ำยาตัวเก่าที่เราใช้นะปา3 ชั่วโมงก็ไม่เสร็จคิ้วหนึ่งน่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้แกว่งอยู่จนมือจะหงิก จนหลังดอกนะคะอันนี้คือง่ายมากแค่เปิดแผลมันขึ้นมาเองเลยค่ะ รอให้ตกสะเก็ดลอกออกคือมัน วิวัฒนาการมันดีมาก ต้องขอบคุณคนผลิตนะคะอาจารย์ธนพรท่านผลิตให้นะคะใช้ห้องแลบของฟิโอนาผลิตนะคะมีคุณภาพมาตรฐานอย่างดีเลย นะคะ
แล้วก็หมักไว้นะคะเปิดแล้วก็หมักไว้
หมักไว้เอาน้ำยาหมักพอเปิดแผลปุ๊บหมักเลยค่ะ พอเปิดแผลแล้วหมัก เพราะถ้ามีตาข้างล่างถ้ามีสักตาข้างล่างตอนนี้เขาไม่สักกันแล้วเนาะมันดุ
มีแต่คนมาเอาออกค่ะ
เราเอาออกนั้นแหละ ข้างบนสักได้แต่ข้างล่างไม่ควรสักมันดุ มันดูดุมันไม่ได้ดูสวยนะมันดูดุ ดูแก่ด้วยดูดุดูน่ากลัวแล้วสีเก่าสมัยก่อนก็เป็นสีเคมีเขียวๆด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
มันไม่โอเคเห็นไหมคะคือทำวิดีโอไม่ตัดต่อนะคะ นี่3 นาทีกว่าๆเองเสร็จละ ล้างตาสองข้าง10 นาทีอะแต่วางยาชานะวางประมาณสัก20 ถึง 40 นาทีแล้วแต่ เห็นไหมเราหมักสีไว้ค่ะครูเปาแต่น้ำยามาแล้วหมักสีไว้น้ำยาจะไปดึงนะคะสีในชั้นผิวหนังข้างล่างขึ้นมาอีกค่ะ คือว้าวมากนะคะโอเคนะเตรียมต้นบัตรไว้นะคะแล้วก็ วางยาชายาชาก็ต้องดีด้วยนะคะเนี่ยค่ะ
เป็นยาชานาโน
เราใช้ น้ำยา NK Super Clean 888ให้กัน ใช้น้ำยาตัวนี้นะคะเอาใช้ for face หยิบยา for face เอาหยิบมาดีมาเลยค่ะ ใช้น้ำยา NK Super Clean 888นะใช้ for face ก็พอแล้วนะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นตาจะแนะนำให้ใช้ for face ก็พอแล้วนะคะถ้าหนังผิวหนังแข็งแรงก็จะ for body ก็แล้วแต่แต่อย่าให้เข้าตานะคะโอเคนะ เนี่ยคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อยง่ายๆเห็นไหมคะเนี่ยหมักไว้อย่างเงี้ยกี่นาทีคุณเปา2 ถึง 5 นาที
2 ถึง 5 นาทีพอค่ะตาไม่ต้องนาน
แล้วแต่ค่ะแล้วก็เช็ดออกค่ะนี่ได้ผลเลย 100% แล้วเราลอกออกจากมาให้ดูนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ